สวัสดีครับพี่คิว
สวัสดีครับ
พี่คิวทำอะไรครับ
ทำ Minecraft Paper ครับ
โอ้ Minecraft Paper แม่เห็นพี่คิวนั่งทำอยู่แบบนี้หลายวันแล้วนะคะ แต่ไม่เคยถ่ายวิดีโอเลย วันนี้เห็นทำจนค่ำเลย ก็เลยมาดูว่าพี่คิวทำอะไรแม่งงๆอยู่พี่คิวเป็นคนที่ชอบ Minecraft แล้วก็ปริ้นเป็นกระดาษใช่ไหมลูก
ใช่
ปริ้นกระดาษแล้วก็มาประกอบเป็น Minecraft แบบนี้นะคะ โอ้โห จากเมื่อก่อนซื้อของเล่นตอนนี้ไม่แล้วนะครับ ประดิษฐ์ของเล่นเองแล้วครับ ตอนนี้ Minecraft โอ้โห Minecraft Paper ใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้โห ส่วนสองคนนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่ สไลเดอร์ โอ้นี่นะคะ
ยังเหลือเยอะเลย
เหลือเยอะเลยพี่คิวที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ โอ้พี่คิวนั่งทำตั้งแต่ ตอนเย็นแล้วจนมืดแล้วตอนนี้นะคะ ยังไม่หยุดอีกนะคะเดี๋ยว อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะลูก
ตัวใน Minecraft ไม่รู้ว่าตัวอะไร
อ๋อ ตัวละครใน Minecraft ป่ะลูก
ใช่
ใช่แล้ว อันนี้ อ๋อ มันก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็ไปแปะใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อ อันนี้แปะตรงไหนนี่ลูก
ดูตรงไหล
ทำให้เพื่อน อ๋อ ตรงสัญลักษณ์แบบนี้ อ๋อ ถ้างั้นตัวนี้ C1 ตัวนี้ C1 พี่คิวก็ต้องแปะตัวนี้ C1 ใส่ตรงนี้นะคะ
ใช่แต่ที่อย่าเพิ่งใส่
ตรงนี้ C1 ก็จะแปะใส่ตรงนี้นะคะ
อย่าเพิ่งใส่นะ
อ๋อ มันก็จะเป็นแบบนี้มาให้ใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อ นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ ของพี่คิวเยอะแยะเลยนะคะ โอ้ คิวชอบ Minecraft ปะลูก
ใช่
ทำไมถึงชอบครับ
เพราะว่ามันเป็นเกมแรกๆตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ เป็นเกมแรกๆที่คิวเล่นแต่เด็กๆ แต่เด็กๆจริงๆ รู้ไหมพี่คิวชอบอะไร
ชอบอะไร
ชอบอะไร รู้ไหม
ไม่ละ
<laughs> ตอนเด็กๆจริงๆพี่คิวชอบสนุกเกอร์ แล้วก็รถต่างๆ
รถเก็บขยะ กินแล้วมันจะ
<laughs>
โอ้ย
รถเก็บขยะ รถแมคโคร รถตัก
ตบ
โอ้รถทุกอย่างที่เกี่ยวกับการก่อสร้างพี่คิวชอบหมด แล้วก็ชอบเกี่ยวกับ
ปับปับ
อะไรคะ
ปับ
น้องเมยชอบอะไรคะ
ปับปับปับ
อุ๊ย อะไรอ่ะ <laughs> แล้วก็พี่คิวจะชอบของทุกอย่างที่เกี่ยวกับการซ่อมนะคะ แล้วก็สิ่งที่พี่คิวชอบอีกอย่างก็คือเรื่องของการเป็นตำรวจ <laughs> ตอนนี้ไม่ค่อยแล้วใช่ไหมลูก
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยละ
เมื่อก่อนจะมีปืน เวลาเดินไปไหนจะมีปืน โอ้ I love you โอเค I love you ทำไงคะ I love you
ก็ต้องมีปืน
โอ ถ่ายรูปก็มีปืนเหน็บใส่ข้างเอว แล้วมีใบสั่งในกระเป๋าเสื้อ
เจะกระบะเดี๋ยวไปจับ
มี จะมีกุญแจมืออีกนะ เมื่อก่อนพี่คิวจะชอบแบบนั้นอ๋อมีวอด้วยนะคะ
มีวอด้วย
เมยะ
สิ่งที่พี่คิวชอบนะคะแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เริ่มเล่น
ยีมือจิ้มก้าว
Minecraft นะคะ Minecraft เดี๋ยวต่อไปอนาคตไม่รู้จะเล่นอะไรต่อไป เดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีคร
ครับบ๊ายับา
บ บ๊ายบา
ย
ย